ด้านหน้าทางออกหมายเลข 9 จะไปสะพานควาย จะไปลาดพร้าวนะ ตรงไปก็สิไปดอนเมือง ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่บนถนนหมายเลข 31 อยู่พี่น้องเอ๋ย
นี่เฮาอยู่ลุ่มได้นี่เนาะ
ก็ถือว่าเฮาอยู่
อยู่ชั้นลุ่มได้นี่
อยู่ชั้นลุ่ม มันชั้นเทิง เทิงก็เป็นโทลเวย์เด้ว่ะ เป็นโทลเวย์นี่ จะเบิ่ง ถ้าเลี้ยวผิดนี่ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเด้ล่ะนี่
ก็ตัวนั้นแหละจังว่า
นี่ เจ้าเห็นบ่พ่อ ถ้าเลี้ยวผิดเนี่ย ป๊าด จักสิว่าแนวใด ตรงไปรัชโยธินลาดพร้าว
เลี้ยวผิดก็ไปไกลเด้ ยังสิถืกทาง
<laughs> ไปไกลเลย งงเลย งมหาทางสิไป ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการรับชมพี่น้องเอ้ย นั่นพ่อ เพิ่นก่อสร้างเรื่อยๆ และเพิ่นก่อสร้างบ่หยุดยั้งเด้ นี่ดอนเมือง ตัวนี้เป็นห้าแยกลาดพร้าวเด้พ่อ ด้านล่างนี่เป็นห้าแยกลาดพร้าว เป็นตรงแยกลาดพร้าว แล้วจะมีเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็ห้างยูเนียนมอลล์นะ ตรงนี้นะ จุดนี้นะพ่อ
น่าจะมีเสาอยู่นี่เนาะ
นี่มาด้านนี้จะเป็นเซ็นทรัล มันติดกันเลยเซ็นทรัลกับถนนพหลโยธิน รัชโยธิน
แต่ว่านั่นน่าจะมีเสาตรงกลางนำแน่
นี่มีการสร้างสะพานข้ามใหม่ เพื่อความสะดวกสบายให้แก่ผู้คนที่จะเดินทาง เน้นการเดินทาง ประชาชนถือว่าต้องได้รับความสะดวกสบาย โอ้ พู้น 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 นั่น เห็นบ่พ่อ เจ้าก็น่าจะเคยได้ยินนะ ลาดพร้าว ในโทรทัศน์เนาะ ห้วยขวางรัชโยธิน มันก็เชื่อมต่อกันไปหมด ไปถนนกำแพงเพชรได้ ไป โอ้ หลายๆ ทาง หลายๆ เส้นเด้ นี่คือถนนวิภาวดีรังสิตเด้พ่อเอ้ย
เออ เพิ่นสิเลี้ยวบ่ โอ้ย ทางหน้าเนาะ
ถนนวิภาวดีรังสิตนี้แหละก็เชื่อมต่อถนนพหลโยธินหมายเลข 1 แล้วก็ไปเชื่อมต่อถนนหมายเลข 2 มิตรภาพที่จะไปลาวเฮาน่ะนะ ไปเชื่อมต่อทางลาวเฮา
ท่าอากาศยาน
นี่แหละคือถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย <laughs> ก็ถือว่าบ่าวโบเองก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ พาพ่อมาเที่ยวทั้งทีก็พามาเบิ่งถนนนี่แหละ ทั้งที่พาพ่อไปเที่ยวไสนั่นก็เห็นในถนนหนทาง เพื่อเจริญหูเจริญตาตัวเอง เพื่อได้ไป เออ ครั้งหนึ่งได้มา เพราะว่าเคยเห็นในโทรทัศน์ บ่เคยเห็นตัวจริง ก็ได้เห็นตัวจริงแล้วก็นี่แหละ พอเป็นจังซี่แหละ ถนนเมืองไทย จะไปเมือบ้านจะไปเล่าสู่พี่น้องเจ้าฟัง ไปเล่าสู่หมู่เจ้าฟัง โอ้ ถนนวิภาวดีรังสิตมันมีทั้งเทิงมีโทลเวย์ว่าซั่น <laughs> เชื่อมต่อไปดินแดง แล้วไปต่อกับถนนหมายเลข 1 เนี่ย ไปเล่าสู่ฟังนี่ก็ เส้นนี้แหละเป็นเส้นทางที่จะแล่นออกไปทางภาคอีสาน เชื่อมต่อภาคอีสานได้เด้ เราจะไปเชื่อมต่อหมายเลข 1 แล้วก็แล่นผ่านอยุธยา แล้วก็ไปตัดกันกับถนนหมายเลข2อยู่สระบุรี
แล่น คันว่าจังนึงก็แล่นใส่ตะเวนออกแม่นบ่ แล่นใส่ตะเวนออกเด้
แม่น ตะวันออกเฉียงเหนือ
เออ เออ เพราะมันแย่ลงไปซั่นนี่มันลามลงสิ
แม่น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 
มันบ่เป็นตามพระอาทิตย์เด้
นี่แหละนี่แหละอยากให้เจ้าเห็นอยากให้เจ้าเบิ่งกันจังซี่แหละ สิ่งที่ข่อยพามาก็ในสิ่งที่ข่อยเห็นนะ ข่อยก็อยากจะเห็นนำ
สม สมนา
นอกจากทางรถไฟฟ้าเส้นนี้นะบ่ยังมีทางรถไฟฟ้าที่จะออกไปชลบุรีได้อีกเส้นหนึ่ง ทางรถไฟฟ้าที่จะออกไปเพชรบุรีสู่ภาคใต้อีกเส้นหนึ่งนะ นี่ ทางรถไฟฟ้า และก็ทางรถไฟฟ้าที่ออกไปทาง ถนนพระบรมราชชนนีไปทางราชบุรีนครปฐม เบิ่งนี่ล่ะ นั่นจะเบิ่งป้ายบอกทางนั่นจะมาสิลงได้จังไดนะ
ก็แม่นอยู่แต่แม่นแล้ว
ถ้าเขียนบอกแครายบนถนนหมายเลข30
แต่การแล่นเบิ่งมันก็
02
การแล่นเบิ่งมันก็อ่านบ่ทัน
อาจจะตื่นเต้นเนาะ
อืม
นี่ถ้าใช้อากาศยานดอนเมืองเกษตรศาสตร์ดอนเมืองตรงไป
อ่านบ่ทัน
นั่นน่ะซ้ายก็เป็นทางรถไฟฟ้า
เลยบ่ทันแล้ว
สีแดงเพิ่นใช้ได้เด้
ได้แล้วบ่
แม่นรฟท.ออกมาจากพุ่นแหละพ่อสถานีกลางบางซื่อ นี่เราต้องไปกลับรถเด้พ่อ ไปกลับรถ นี่แหละคือทาง ประเทศไทย จะเบิ่งนี่แหละคือจังเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยมันคือจังอุโมงค์เลย
อืม
เป็นคือจังอุโมงค์แบบว่าทางบนก็เป็นทางทางล่างก็เป็นถนน สังเกตก็สังเกตบ่ยากเด้พอเวลาเราไปไสมาไสก็เบิ่งตามป้ายบอกทาง ถ้าอยากมา ถ้าเราอ่านภาษาไทยออกนะก็ถือว่าเป็นแนวทางเด้เป็นแนวทางดีในการใช้รถใช้ถนน ส่วนตัวข้อยแล้วก็บ่เก่งหรอกข้อยก็ รู้จักเฉพาะบางเส้นทางเท่านั้นแหละ บ่มีไผเก่งเท่าเจ้าบ้านเจ้าเมืองเขาดอกบ่มีไผเก่งเท่าเจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นที่จะรู้ดีกว่าเฮาเพราะเฮาเป็นแค่นักท่องเที่ยว เดี๋ยวข้อยสิพาจะออกทางออกเลขที่15เพื่อจะกลับรถไปทาง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นั่นบ่แต่ว่าตรงไปเป็นดอนเมืองได้บ่ ตรงไปเป็นสนามบินดอนเมืองเข้าไปบ่ฮอด <laughs> ไปบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่บ่ไป บ่ฮอดก็บ่ไป
ก็จังซี่แหละครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเห็นนะได้มาเห็นว่า
เออเออ
ถนนเป็นจังซี่ แต่ก่อนแต่กี้ก็บ่เคยว่าสิได้มีโอกาสมา
เออ เออแม่นแล้ววันนี้กลับรถกลับลงไปใส่กลับเส้นเก่านี่บ่
กลับเส้นเก่าแต่ก็สิไปตัดเข้าอีกถนนเส้นหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นสิมีสะพานกลับรถนี่นะเอิ้นว่าเกือกม้านี่พ่อนี่ นี่ก็เอิ้นว่าเกือกม้านี่พ่อ
เออ
จะฮู้ว่าเกือกม้ามันอิหยัง
จักเลย
เอาง่ายๆคือเป็นหม้องกลับรถแล้วก็เกือกม้าก็เป็นรูปทรงคล้ายๆกับตีนม้านะพ่อ
เออ
เท้าม้าตีนม้าเห็นบ่เนี่ยจะเบิ่งนี่ล่ะ
เออ
เป็นวงกลมคือจังเท้าม้าเพิ่นก็เลยว่าเกือกม้ามั้งประมาณนั้นนะ <laughs> เป็นจุดกลับรถเป็นสะพานกลับรถเอาง่ายๆเป็นสะพานข้าม ทางกลับรถนะ เบิ่งผู้เจ้าหน้าที่เพิ่นทำความสะอาด เพิ่นมีเงินเดือนเด้ ก็ถือว่าสิพาเจ้ากลับรถลงมาจุดนี้ จากเส้นทางที่เฮาจะมุ่งหน้าออกมาจากกรุงเทพ เฮาก็สิมุ่งหน้าเข้าไปทางกรุงเทพแล้ว บัดนี้พอเปลี่ยนทิศแล้ว บัดทีนี้อยู่ในถนนวิภาวดีรังสิตคือเก่า
คือเก่า คนละเลน
คนละเลน ก็คือว่าถนนวิภาวดีรังสิตน่ะ มันก็เชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 1 พหลโยธิน นี่เฮาจะเข้าไปทางด้านซ้าย เพื่อจะไปวิภาวดีรังสิต วิภาวดีรังสิต วิภาวดีรังสิต ถนนรังสิตนครนายก คุ้นอยู่บ่
มันระวังเด้อ จับ
เส้นทึบเส้นหยังเพิ่นก็บ่ให้เหยียบเด้ เหยียบเพิ่นก็สิมีกล้องถ่ายรูปเพื่อปรับใหม่เด้ ให้เฮาบ่เฮ็ดผิดกฎระเบียบการจราจร ก็ถือว่าเฮายังอยู่ในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครอยู่เด้พ่อตอนนี้ นี่ จะเบิ่งเด้อ ทางมันไปง่ายไปสะดวกเด้
เดี๋ยวลงเมือคืนนี่แม่นบ่ กลับเมือคืนบ่
กลับมาเฮาจะไปถนนเส้นอื่น เฮาจะไปเชื่อมต่อเป้าหมายที่เฮาจะไป เฮาจะไปรัชโยธิน เฮาจะไปกรมทหารราบ 11 นี่ จะเบิ่งทางดีวะ เห็นบ่ ทางสะอาดสะดวกสบาย
มาพี้เขาบางรถนี่เนาะ
นี่ จะเบิ่งที่หนทางเมืองไทย เส้นนี้แหละที่อยากพาเจ้ามา เอาลงไปจอดจักหน่อยก่อนนะ ให้พ่อเบิ่งก่อน
ให้พ่อได้เห็น ย่านได้สั่งกระสนกัน
นี่ อันนี้เมื่อกี้แยกที่เฮาผ่าน แยกที่เฮาผ่านเมื่อกี้จะเป็นแยกสะพานควาย
บ่จื่อแล้ว อันนี้พ่ออยากเห็นก็อยากเห็นแต่คลองแสนแสบ
คลองแสนแสบ
มันเป็นคลองที่ลือดังทั่วหนทุกแห่งทั่วโลก ฝีไม้ลายมือคนลาวเฮ็ด โบราณเฮ็ด เมื่อก่อนเฮาเป็นหัวเมืองขึ้นเขา เขาเอามาเฮ็ด เฮ็ดมาเฮ็ด บรรยากาศ
นั่นคือตึกใบหยกสกายทาวเวอร์ นั่นพ่อจะเบิ่งไกลๆ นะ ตึกใบหยกสกายทาวเวอร์ โอ้ ทางสามชั้นสี่ชั้นพี่น้องเอ๋ย ชัดเจนบ่วะ JIB นี่คือความชัดเจน ตึกสูงใหญ่ที่เห็นอยู่ตรงใกล้ๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าพี่น้องเอ๋ย ตึกสูงระฟ้า ตึกเมืองไทย ตึกที่เห็นแล้วประทับใจงามหลายพี่น้องเอ๋ย นี่คือไทยแลนด์ โอ้ ตึกรูปทรงแปลกใหม่ ด้านบนก็มีสระว่ายน้ำด้วยวะ มีสระว่ายน้ำ มีสวนสาธารณะ มีสวนหย่อม เอ้ย บ่แม่นสวนสาธารณะ เป็นสวนหย่อมพี่น้องเอ๋ย ที่เพิ่นใช้ส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว
มัน
นี่จะเบิ่ง นี่จะเบิ่ง นี่ฝั่งนี่ โอ้ เป็นอุโมงค์ เป็นตึกเลยแหละ สุดยอดส่ำใด สุดยอดส่ำใด โอ้ เหลียวไปไกลๆ เหลียวไปไกลๆ นี่คือเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ยังอยู่ในทางด่วนคือเก่าตอนนี้พี่น้องเอ๋ย จะมุ่งหน้าไปทางบางนาเด้อพี่น้องเด้อ มุ่งหน้าไปทางท่าเรือบางนา นี่คือเส้นทางด่วนลอยฟ้าเมืองไทย มื้อนี้สิมุ่งหน้าไปทางบางนา แล้วสิแยกไปทางสะพานพระราม 9 เด้อพี่น้อง พ่อ ข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งสะพานพระราม 9 มื้อนี้ โอ้โห สะพานพระราม 9 ที่เบิ่งแล้ว โอ้โห งามอลังการเลยแหละ เห็นบ่พ่อ ป้ายบอกทางชัดเจนบ่
เห็นอยู่ดอก เคยเห็น
จุดนี้อาจจะเป็นรถที่หนาแน่น เพราะว่าจะสังเกตเห็นตรงที่เป็นสนามฟุตบอลท่าเรือ การท่าเรืออยู่ทางด้านซ้ายมือ จะมองเห็นสนามฟุตบอลสโมสรการท่าเรือยูไนเต็ด เฮาจะเชื่อมต่อไปยังทางที่จะสามารถลงพระราม 3 ได้ แล้วจะสามารถไปเชื่อมต่อกับดาวคะนอง พระราม 2 แล้วจะไปเชื่อมต่อกับถนนสุขสวัสดิ์ได้ เฮาจะมุ่งหน้าไปทางพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย จะมุ่งหน้าไปทางสะพานพระราม 9 จุดนี้เพราะเป็นจุดที่เฮาจะแยกไปทางดาวคะนองได้ ถ้าตรงไปจะไปท่าเรือ จะไปสี่แยกบางนา แล้วสิไปขึ้นทางด่วนบูรพาวิถี มุ่งหน้าไปทางชลบุรีได้เด้ หรือว่าไปสมุทรปราการได้ ทางด้านซ้ายมือ
ไปสมุทรปราการเฮาขึ้นนี่นะ
แต่เฮาจะไปทางดาวคะนอง ดาวคะนองนี่จะสามารถเชื่อมต่อไปทางพระราม 2 ได้ ออกไปทางสมุทรสาครได้ เส้นทางนี้เฮาจะสามารถไปเชื่อมต่อกับถนนสุขสวัสดิ์ได้ แล้วก็จะไปเชื่อมต่อตรงแถวๆราษฎร์บูรณะได้เด้ เฮาจะไปพระประแดงก็ได้เด้ จุดนี้ด้านหน้านี่จะสามารถลงไปทางถนนพระราม 3 ได้เด้พ่อ ที่จะไปเชื่อมต่อกับสะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 อันนี้ ที่ข้อยพาเจ้าไปเบิ่งก่อนหน้า
บ่น้อยสิซี้ไฟเข้ามา
นี่จะเห็นบ่นี่ นี่ด้านหน้านี่ นี่คือสะพานนี่พ่อ สะพานข้ามแยก ด้านล่างนี่ก็สิเป็นห้าแยกระนอง แล้วก็สิเป็นตลาดคลองเตยนี่ ด้านบนนี่ แต่สามารถเชื่อมต่อไปกับถนนพระราม 4 ได้ แต่เฮาจะตรงไปพุ้นดาวคะนอง ไปถนนพระราม 9 ไปถนนแจ้งวัฒนะได้ แจ้งวัฒนะได้
ว่าตลาดคลองเตยนี่มันแปะน้ำบ่
ก็ไปแปะกันแหละ เยื้องๆตรงแถวๆกรมศุลกากร แถวตลาดใหญ่ๆ แล้วก็เป็นท่าเรือที่จะเอาตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นมา
เออ หั่นแหละ แต่ว่า
ส่วนด้านซ้ายมือจะไปทางแยกถนน แยกนางลิ้นจี่ หรือว่าถนนนางลิ้นจี่ หรือว่าช่องนนทรี หรือว่าถนนพระราม 3 ได้เด้ ทางลงนี่ ทางลง T20 ขีด 20 นี่พ่อ ด้านซ้ายมือที่เฮาขึ้นมา ด้านล่างนี่จะเป็นถนนพระราม 3 สามารถเชื่อมต่อขึ้นไปทางสะพานภูมิพล 1 และภูมิพล 2 ที่จะเชื่อมต่อไปสุขสวัสดิ์ ไปบางพลี ไปสมุทรปราการ ไปสี่แยกบางนาได้ มันอ้อมกันได้หมดเด้รถน่ะ ไอ้ถนนน่ะมันเชื่อมต่อกันได้หมด เป็นวงแหวนเลยแหละ รอบเมืองเลยแหละ เชื่อมต่อกันไปได้เบิด ถ้าคนที่จะมาบ่หลงแน่นอน นั่นเป็นสะพาน เป็นตึก ตึกริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวนี้เด้ นี่คือไฮไลท์เลยพ่อเอ้ย ตอนนี้ นอกจากนี้แล้ว เฮาจะสามารถไปรัชดาได้ ไปรัชดา ไปถนนสาธุประดิษฐ์ได้นะ ไปพระราม 9 ได้ ด้านซ้ายมือนี่พ่อ วันนี้ข้อยสิพาเจ้าไปทางดาวคะนอง ข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งสะพานพระราม 9 ที่เพิ่นสร้างใหม่ เจ้าเคยได้ยินชื่อบ่ ฮะ
บ่
เอ้า เจ้าบ่ได้เบิ่งในโทรทัศน์บ่
มันก็จังว่าแหล้ว
นี่เห็นบ่พ่อ ด้านหน้าเขาเห็นบ่น่ะ เห็นบ่เขาก่อสร้างน่ะ โอ้ สะพานพระราม 9 สุดยอดบ่
แม่นติเนาะ พระราม 8 พระราม 9 เนาะ
พระราม 9 เป็นสะพานเก่าแล้วก็สะพานใหม่ที่มันเชื่อมต่อทางด่วนเฉลิมมหานครไปทางพุ้นแหละพี่น้อง มอเตอร์เวย์ M82 สะพานพระราม 9 เห็นบ่พ่อ นี่คือสะพานพระราม 9 โอ้
ยังบ่ทันแม่น
ทางหน้าเฮานี่ก็สร้างใหม่พ่อเอ้ย
จังว่ายังบ่ทันแม่น
สะพานพระราม 9 เนี่ยเป็นสะพานขึงนี่พ่อเอ้ย เป็นสะพานขึงแห่งเดียว แห่งแรกของประเทศไทยนะพี่น้องนะ โอ้ สุดยอดเลยพ่อ เฮาจะตรงไปทางดาวคะนองเลย ออกไปทางซ้าย ทางไปทางพระราม 9 ถนนแจ้ง ทางด่วนแจ้งวัฒนะ นี่เลย เป็นสะพานคู่พี่น้องเอ้ย เป็นสะพานคู่ หรือว่าสะพานพระราม 9 นี่พี่น้องเอ้ย เป็นสะพาน โอ้ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเด้พ่อเอ้ย เนี่ย ที่เชื่อมต่อกับทางด่วนพิเศษพระราม 3 ดาวคะนองนะ
ยังบ่ทันฮอด
และก็ทางวงแหวนรอบนอก นี่จะเบิ่งความอลังการ จะเบิ่งถนนตั้งหลายชั้นเด้พ่อเอ้ย ทางด้านขวาเนี่ยสามารถแล่นรถไปทางด้านล่างได้ ด้านล่างสุดน่ะ ออกไปทางพุ้นแหละ นางลิ้นจี่ได้ นี่จะเบิ่งพ่อ ทางเทิงนะ ด้านบนเป็นทางที่ลงมาจากสะพานพระราม 9 นะพ่อ สะพานพระราม 9 เดิมนั้น บ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดให้ใช้หรือยัง
มันยังบ่ทันฮอดสะพานเอามา
นี่จะเบิ่งนี่พุ้น โอ้ ทางด้านซ้ายนี่จะเบิ่งนะ
จริงอยู่ สะพานบ่ทันฮอดสะพาน
บ่ทันฮอด นี่จะมาเห็นไกลๆ นั่นน่ะ
สะพานคือขัว
นี่เป็นสะพาน นี่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันนะ ข้างล่างนี่ ก็คือว่าเป็นสะพานพระราม 9 เพิ่นว่า ด้านซ้ายมือเพิ่นก่อสร้างใหม่เด้พ่อ ด้านซ้ายมือเพิ่นก่อสร้างใหม่ ในส่วนเดิมนี่เพิ่นใช้มาก่อนแล้วตรงนี้จุดนี้ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อไปยังพุ้นแหละ ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 เป็นมอเตอร์เวย์ที่มุ่งหน้าออกไปทางสมุทรสาคร ออกไปพุ้นแหละ บ้านแพ้วนะพ่อ บ้านแพ้ว สมุทรสาคร นี่จะเบิ่งนะ จะเบิ่งด้านซ้ายนะ โอ้ ถ้าจะมากลางคืนเด้ พอมากลางคืนนี่เจ้าสิเห็น
เขาใส่ไฟ
เปิดไฟงามเด้
มันเขาใส่สายสลิงโจมเอา
เป็นสะพานขึงเลยพ่อ บ่แม่นสลิงเด้ เป็นสะพานขึง
ขึงอะไรจะว่าเอาสายเนี่ยโจมเอา บ่มีเสา
จะเบิ่งจะว่ามีพญานาคนำเด้ มีพญานาคนำเด้ สังเกตด้านซ้ายมือพ่อ ด้านซ้ายมือ
อืม
ตอนนี้เฮาอยู่สะพานเดิมที่เพิ่นใช้ก่อนหน้าเด้พ่อ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเพิ่นสร้างใหม่
เออ
ที่เชื่อมต่อทางด่วนเฉลิมมหานคร ไปเชื่อมต่อกับพู้นแหละ สะพานพระราม 2 แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 ที่เพิ่นสร้างใหม่บางขุนเทียนบ้านแพ้ว พอจะเบิ่งที่ว่าเพิ่นโอ้
ใส่สายสลิง
ฮะ
ใส่สายสลิงโจมเอาสองข้าง
โอ้เป็นสะพานขึง
เออขึง โจมเอา โจมมาตัวนี้เสาตัวนี้แบบ
ป๊าด
ทางอาบาน ทางบ้านเฮาก็โจมเอาอยู่เบื้อง
ข้อยเคยผ่านมาหลายเทื่อแล้วเดะ
ผู้สลาว ผู้สลาว
เห็นยามใดก็ตื่นตาตื่นใจตลอดเลย
เขาบ่ทันได้เปิดเที่ยวเนาะเนาะ
ยังบ่ทันเปิดให้ใช้
อ่า
เพิ่นอยู่ในระหว่างการก่อสร้างแต่ว่าเกือบจะแล้วเสร็จแล้วเด้พ่อ
นี่ อืม นี่ เขาโจมเสานี่
ถ้าเฮาเหลียวเบิ่งจากถนนพระราม 3ด้านล่างเราจะมองเห็นด้านบนนี่โอ้งาม
เขาโจมเสานี่ไว้โจม เสานี่บ่ มีเสาตัวนี้
โอ
ตัวนี้บ่มีเสา
้ โอ้ที่ไหนบ่
มันก็บ่ใหญ่ให้นั่นกว่านี้นะมันน้อย
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
เออจังว่าแล้วมันน้อย
สวยงามอลังการเลยเด้นี่
เออ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ที่เก่า เขาใส่เครนเฮ็ดอยู่
นี่แหละคือความอลังการพอจะเบิ่งที่น่ะเขาก่อสร้างอุปกรณ์เขาพุ่นน่ะ
อืม
จะเป็นสะพานที่โค้งไป แล้วก็จะแล่นข้ามไปพุ่นเด้พอดาวคะนองพุ่นเด้
เออ อันนั้นมันนั่นแหละ
ฮะ
อันนั้นเสามันนี่
นี่ตัวนี้เขาจะใส่นี่เป็นตัวยกขึ้นไปนี่ไปเชื่อมต่อไปเชื่อมต่อ
เออ เออเป็น ยก ไปเชื่อมกันนั่นแหละมันแล่นใส่กัน
ป๊าดเป็นจังได๋เจ้าเห็นแล้วเป็นจังได
เออเนาะ
ฮะ
ทางของเขาที่วิธีเห็นของเขา
คักบ่
<coughs>
ครั้งในชีวิตได้มาเห็นเนี่ยเจ้าก็ไปเล่าสู่หมู่สู่เจ้าฟังเด้อ
เอ้า นี่เขาสิเฮ็ดสั่งอยู่ไสเนาะ
นี่พอจะเบิ่งนี่เสานี่ตอหม้อมึงติน่ะ
เขาสิยกต่อกัน
เขาเฮ็ดได้จังไดเนี่ย
เขายกต่อกันนะ
นี่จะเบิ่งที่เขาเฮ็ดจังไดเขาเฮ็ดได้จังไดอย่างงึดบ่
เงินเขาเลยฮะเขามี
งึดเขาก่อสร้างเนี่ยเขายังงึดเลย
เออ
เนี่ยจากทางด่วนเฉลิมมหานครนะเฮาจะมาเชื่อมต่อกับถนนสุขสวัสดิ์ เนี่ยด้านซ้ายเฮาจะมุ่งหน้าไปทาง พระประแดงในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการในเขตพื้นที่ของราชบูรณะ พู้นแหละทุ่งครุคุนอกครุในไป แหลมฟ้าผ่าพู้นแหละ ตำบลแหลมฟ้าผ่าพู้นเฮาไปพู้นเฮาไปสิ้นสุดอยู่พู้นแหละ พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ โอ้เห็นบ่พอเสาสุดยอดบ่เนี่ย นี่แหละพี่น้องเอ๋ยคือความอลังการที่บ่าวเคยผ่านเคยมาเห็นแล้วก็อยากให้พ่อได้เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตว่าแล้วมาเห็นเมืองไทย
มัน มัน มันก็ตัดไปทางนี้
แล้วไปเล่าสู่เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านฟัง นะจากทางด่วนนะฮะเฉลิมมหานครตอนนี้ก็ถือว่ามาเชื่อมต่อ กับถนนสุขสวัสดิ์พี่น้องเอ๋ยเนี่ยสุขสวัสดิ์ที่เป็น เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทาง ราชบูรณะได้เนาะแล้วก็ไป สมุทรปราการแล้วก็ไปพระประแดงแล้วก็ไปพระสมุทรเจดีย์ นะท่านผู้ชมนะนี่คือ ถนนสุขสวัสดิ์แล้วพี่น้องเอ๋ย ท่านใดที่มักคลิปบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
ເຮົາແລ່ນກັບຄືນແລ້ວບໍ່? ກັບຕິ
ลงมาพ่อ ลงมา เห็นบ่ จะเห็นบ่พ่อ ทางด่วนโทลเวย์ที่เฮามา แล้วก็ถนนวิภาวดีรังสิต อันนี้เป็นคลองน้ำ จั่งว่าเด้อพ่อ จะเบิ่งนี่ถนนนี่พ่อ ถนนนี่เพิ่นยังบ่ทันมีชื่อเด้ เข้ามานี่พ่อ นี่คือถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้เองก็ถือว่าพาพ่อมาเบิ่ง มาฮอดมาถึงแล้ว ความเจริญของเมืองไทย เจ้าอย่าย่างไปไกลเด้อพ่อ อยู่ตรงนี้ล่ะ <laughs> ท่านผู้ชมเอ๋ย บ่าวโบ้ก็พาพ่อเบิ่งถนนหนทางเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทาง แล้วก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของพ่อที่มาเห็น สำหรับท่านใดที่มักคลิปบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปของบ่าวโบ้กับพ่อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สำบายดี สวัสดีครับ สำบายดีพ่อ บ๊ายบาย